ถ้าจะรับ หนึ่งหมื่น คุณต้องสละสิทธิ์บัตรคนจนที่คุณถืออยู่ ยืนยันอย่างนั้นหรือเปล่าฮะตกลง
ค่ะหมายถึงสละสิทธิ์ถาวรไปเลยหรือสละสิทธิ์ในช่วงหกเดือนนี่ยังสับสนอยู่เพราะบางคนบอกว่าสละสิทธิ์แค่หกเดือนด้วย
ดังนั้นเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะหรือดรอิ่มค่ะ
ดรอิ่ม
ใช่ค่ะต้องไปฟังท่านโฆษก
ธีรรัตน์โฆษกพรรคเพื่อไทย
อืม
เขารับมาแรงพอสมควร
เขารับมาของจริงยิ่งกว่า หนึ่งหมื่น หมายถึงของรทสชนโยบายเขาอะยิ่งกว่า หนึ่งหมื่น
ในทางการเมืองนะ ถูกขายบลัฟ ต้องรีบออกมาตอบโต้ทันควัน
ค่ะ
ในทางการเมืองนะทอดระยะคนจะจำได้แค่ ข้อความแรกที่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 ได้รับ
ที่มันถูกเผยแพร่ใช่ไอ้ที่มาแก้ชี้แจง
ถ้าคุณทิ้งช่วง
ช้าช้าไป
ถ้าคุณทิ้งช่วงแล้วค่อยตอบโต้ไอ้ข้อความที่สองเนี่ย
เขาจะไม่จำ
มันไม่มีความหมายเขาไม่จำเขาจำได้แค่ข้อความแรก
มันจะไม่จำ ใช่มันจะหลอนอยู่ในหัวไปขนาดนั้นนะไปกันที่ดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะโฆษกพรรคเพื่อไทยสวัสดีค่ะดรอิ่มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณดนัยและคุณอมรรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ดรอิ่มอารมณ์ไหนครับทันทีที่ได้ ชมคลิปเมื่อสักครู่ครับอารมณ์ไหนครับ
ของจริงยิ่งกว่าหนึ่งหมื่นอืม
ของจริงยิ่งกว่าหนึ่งหมื่น
เออต้องคำนี้เลย
ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ตอนนี้
ดีใจ
ฮะ
ทุกพรรคการเมืองค่ะ ได้หันมาให้ความสนใจกับนโยบายของทางพรรคเพื่อไทย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยค่ะ เรามีจุดเด่นที่การคิดค้นนโยบายแต่นโยบายที่เราได้คิดค้นเนี่ยค่ะ เป็นนโยบายที่เมื่อประกาศออกไปแล้ว เราทำได้จริงๆ แล้วก็เพื่อประชาชนจริงๆและที่บอกว่าดีใจอะค่ะ
ครับ
ก็คือมันจะดีมากๆ ถ้าการคิดนโยบายนั้นมาจากการคิดเพื่อที่จะต้องการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ไม่ใช่การคิดเพื่อที่จะมาทับกันนะคะ ว่าพรรคใดให้มากกว่าพรรคใดเท่านั้นอย่างที่
ครับ
เราเห็นผลกันอยู่นะคะ
ครับครับในทางการเมืองในทางการเมืองเห็นทีพรรคเพื่อไทยจะต้องอธิบายเยอะๆยาวๆกับประชาชนนะครับประชาชนแน่นอนที่สุดต้องบอกว่าครีเอทีฟของรวมไทยสร้างชาติเขาใช้ได้เลย
อืม
ผมเองผมดูผมยังนึกคล้อยตามเลยนะดรอิ่ม
มันบัฟชัดๆเลยนะ
รับชัดๆเลย
<laughs> มันบัฟชัดๆเลยนะกับประเด็น
รับรับรับอย่างเป็นหลักเป็นการมีเหตุมีผลน่ารับฟังน่าเชื่อถือซะด้วย จะชี้แจงกับมวลชนอย่างไรดีครับ
เออจะตอบยังไงดีคะ
นโยบายของแต่ละพรรคก็คงมีความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็จะต้องเริ่มจากวัตถุประสงค์ของการคิดค้นนโยบายนั้นๆ อย่างของพรรคเพื่อไทยเราเองค่ะ เรามีวัตถุประสงค์ชัดเจนที่ต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะคะ ให้คนไทยยืนอยู่ได้อย่างเข้มแข็งและมีศักดิ์ศรี แต่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นการหยอดน้ำข้าวต้มเลี้ยงไข้ไปเดือนต่อเดือนวันต่อวันเท่านั้น แต่เราจะต้องสร้างอาชีพให้กับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนั้นได้อยู่ดีกินดี มิใช่เพียงแค่รับสวัสดิการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดต่อไป อย่างที่เราไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผมเข้าใจว่ารวมไทยสร้างชาติเขาจับประเด็น วิธีการแจกเงินของพรรคเพื่อไทยที่มันซับซ้อน มันอาจจะล้ำนะแต่มันก็ซับซ้อนมันจะสอดคล้องกับสภาพสังคม จริงๆของบ้านเราหรือไม่ก็ยังเป็นคำถามว่าจะปฏิบัติกันอย่างไรเขาหยิบฉวยเอาประเด็นตรงนี้มาตีโจทย์เป็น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 คลิปทางการเมืองที่จะบลัฟกันตรงนี้จะแก้อย่างไรครับ
เอ่อ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ จากที่ได้ดูคลิปเนี่ยค่ะ เราจะเห็นชัดว่าเป็นเพียงแค่การเพิ่มเงินเข้าไปในระบบเดิมที่มีอยู่แล้วเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้มีอะไรใหม่ที่เป็นการลงทุนหรือการเตรียมความพร้อมของคน เพื่อที่จะเข้าสู่สังคมของเอ่อการใช้เงินแบบไร้เงินสดนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าในยุคที่มีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้เราสามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินได้ตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างรัดกุมที่สุดเพื่อให้มีความโปร่งใสนั่นก็คือเราได้คิดค้นนโยบายตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ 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 ครับ
เพื่อที่จะรองรับกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับผมก็จะว่าอีกจุดหนึ่งที่ทางรวมไทยสร้างชาติเขาหยิบขึ้นมาบรับก็คือ เมื่อวาน ดร.เผ่าภูมิรองเลขาของพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกนี่แหละ บอกว่า ใคร ที่ถือบัตรคนจนอยู่เดิม ถ้าประสงค์จะรับแจก หนึ่งหมื่น คุณต้องสละสิทธิ์บัตรคนจน
อืม
จะเอาทั้งสองเด้งไม่ได้ต้องเอาเด้งเดียวจะถือบัตรคนจนก็มารับ หนึ่งหมื่น ไม่ได้ถ้าจะรับ หนึ่งหมื่น คุณต้องสละสิทธิ์บัตรคนจนยังยืนยันอย่างนั้นอยู่หรือไม่ผมก็จะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่รวมไทยสร้างชาติเขาหยิบมาประกอบในการบลัฟทางพรรคเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณดนัยคะต้องเรียนทำความเข้าใจให้ทางพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือว่าบัตรสวัสดิการนะคะ ที่มีอยู่แล้วนั่นก็คือให้สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย ไม่ว่าจะถูกเรียกไปในว่าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการหรือบัตรอะไรก็คือ เราจะเห็นชัดว่ามีข้อจำกัดและเงื่อนไขของการได้ใช้สิทธิ์นั้นๆอยู่นะคะ แล้วก็คงไม่มีใครอยากที่จะจนถาวร แล้วก็คอยรับเงินอยู่ตรงนี้อยู่ต่อไป แต่ถ้าหากทุกคนมีสวัสดิการที่ดี แล้วก็ทำให้ชีวิตเขานั้นรวยขึ้นได้ มีเงินมีใช้ มีรายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้แล้ว
ค่ะ
ในบัตรสวัสดิการตามเงื่อนไขที่เขาได้รับ เขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับอีกเพราะเขาเป็นผู้ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
จากนโยบายตัวอื่นๆของทางพรรคเพื่อไทย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้ การเพิ่มโอกาส
ครับ
การเพิ่มตำแหน่งงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
ครับ
ที่จะเติมรองรับ
ครับ
ในสิ่งที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเข้ามาค่ะ
ครับ ครับ ครับครับดร.อิ่มตอบชัดๆดีกว่าคืออย่างนี้คืออย่างนี้ ดร.เผ่าภูมิบอกว่า ถ้าจะรับ หนึ่งหมื่น คุณต้องสละสิทธิ์บัตรคนจนที่คุณถืออยู่ ยืนยันอย่างนั้นหรือเปล่าฮะตกลง
ค่ะหมายถึงสละสิทธิ์ถาวรไปเลยหรือสละสิทธิ์ในช่วงหกเดือนนี่ยังสับสนอยู่เพราะบางคนบอกว่าสละสิทธิ์แค่หกเดือนด้วยก็เลยไม่เข้าใจว่ายังไง
เรา ค่ะเราเข้าใจค่ะในความหมายที่จะต้องให้ประชาชนเป็นผู้เลือกนะคะแต่ในจุดประสงค์ของทางพรรคเพื่อไทยค่ะเรายังยืนยันและเราก็มั่นใจว่าเมื่อระบบตัวนี้ค่ะการที่เราทุ่มเม็ดเงินลงไปทุ่มงบประมาณลงไปเนี่ยระบบเศรษฐกิจจะดีขึ้นตามลำดับทุกคนจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
เมื่อมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว
ครับ
ในเงื่อนไขที่จะไปรับบัตรคนจนมันก็จะหายไป
ครับ ครับ โอเค
นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของรายได้ของครอบครัวที่จะเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ
โอเค ครับ ครับ กลับมา มิติทางการเมืองนิดหนึ่งนะฮะทางพรรคเพื่อไทยจะขยับจะทำคลิปบลัฟหรือจะจะอะไรจะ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 บลัฟกลับไหมฮะเนี่ย
ความจริงแล้วนะคะพี่ดนัยคะพรรคเพื่อไทยเรามีการเเคลื่อนไหวนะคะรวมถึงการที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายทุกๆตัวนะคะตอนนี้ไม่ใช่เพียงเฉพาะ
อ่า
ดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นที่เราทำคลิปเข้ามาก่อนหน้านี้ตอนนี้ยังมีนโยบายในเรื่องของ
ครับ ครับ
โอ ฟอร์ส หรือ One Family One Soft Power ที่เป็นในเรื่องของการนำศักยภาพของสมาชิกในครอบครัวให้มาได้รับการเรียนรู้มาฝึกฝนเพื่อเกิดเป็นทักษะ
ครับ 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 ครับ
skill แล้วก็ในสิ่งที่เขาสนใจอยากที่จะทำงานสร้างรายได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะพรรคเพื่อไทยเราเองไม่เคยหยุดนิ่งในการทำงานค่ะ
โอเค
ค่ะ
และเราก็จะสรรหาสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์นโยบายที่ถึงมือประชาชนแล้วดีจริงเนี่ยให้ได้เกิดขึ้นให้สำเร็จค่ะ
ค่ะ สรุปก็คือไม่บลัฟครับค่ะ แต่เรามีนโยบายจะออกมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะเราจะมีแคมเปญใหม่ๆมาเรื่อยๆ ใครจะบัฟก็บัฟไปถูกไหมคะ เข้าใจถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะวันนี้อยากให้มาแข่งขันกันในเรื่องของนโยบายดีกว่าที่จะไปนั่งทะเลาะกันให้ประชาชนเกิดความเบื่อหน่ายเพราะสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องประชาชนที่เป็นที่เป็นผู้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าเขาเนี่ยจะเลือกใครให้มาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองคนที่พูดจริงนะคะนโยบายต่างๆที่ดีมากมายเนี่ยพูดออกมาแล้วเนี่ยทำได้จริงไหมซึ่งพรรคเพื่อไทยเรามีประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานในอดีตที่พูดจริงแล้วทำได้จริงแล้วก็ทำทันทีเมื่อได้เป็นรัฐบาลค่ะ
โอเค
อ่ะ
ได้ได้ได้โอเคครับขอบคุณมากครับดร.อิมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะดรอิ่มค่ะ
ค่ะฝากขอบคุณรายการที่ไหนแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะเลือกเบอร์ยี่สิบเก้าเลือกพรรคเพื่อไทยและ
โอเค ครับ
อ่ะ
เลือกสสของทางพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใช้เวลาคุ้มค่าจริงๆดรธีรรัตน์
ขอบคุณมากครับ
สำเร็จวานิชโฆษกพรรคเพื่อไทย
เขย่าขวดนิดนึงดิ
อ่ะ
ผมเนี่ยมีประสบการณ์ทำข่าวตั้งแต่สมัย พรรคไทยรักไทย
ยุคก่อตั้งก่อร่างสร้างตัวเริ่มแรกอะว่าง่ายๆ
ยุคก่อตั้งเลยนะ
เริ่มแรกอะ
ต้องบอกเลย ยุคแรกของไทยรักไทยยุคแรกของทักษิณ ภาษาของคนทำข่าวมีเรื่องให้เร้าใจได้ทุกอาทิตย์
ตื่นเต้นใช่ไหม
มีเรื่อง
กับแคมเปญเขา
ทำให้หัวใจสูบฉีดได้ทุกเดือนเพราะทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์
อืม
ไทยรักไทยยุคก่อร่างสร้างตัวนะ เขาจะมีนโยบายอะไรแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอ
อืม มันเป็นประเด็นไง
ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์หมอมิ้งเคยสัมภาษณ์หมอเลียบเคยสัมภาษณ์หมอหงวนสัมภาษณ์มาทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
สัมภาษณ์สมัยก่อตั้งไทยรักไทยทุกนโยบายที่มันแปลกๆใหม่ๆสังคมมีคำถามทำทำได้จริงหรือไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านพักหนี้เกษตรกร
อืม โอ้ยตอนแรกก็ถามกันเยอะนะ
feeling ที่ที่ที่
อืม
feeling ที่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 รู้สึกนะ
ค่ะ
จากการได้สัมภาษณ์กับแกนนำของไทยรักไทยยุคนั้น
คนที่คิดนโยบาย
ผมมีความรู้สึกว่ามันเคลียร์
มันเคลียร์
มันไม่มีคำถามต่อเนื่อง
หมายถึงว่าพออธิบายปุ๊บแล้วมันจบอ่ะ
มันเคลียร์มันไม่มีคำถามต่อเนื่อง
อืม
มีอยู่อย่างเดียวเราเชื่อมั่นในพลังขอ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 งไทยรักไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลพลังจะมากพอที่จะเคลื่อนในสิ่งเหล่านี้หรือไม่แต่เห็นละเขาจะเคลื่อนอย่างไร
เขาจะทำได้ อืม แต่จะได้ทำไหม อืม ณ ตอนนั้น
มันมีคำอธิบายที่มันเป็นเคล็ดลับความสำเร็จก็คือว่าเขาคิดครบ
อ๋อ คิดแบบครบหมดเลย
นโยบายที่เอาออกมาขายเนี่ยเขาคิดครบ
อืม
สามสิบบาทรักษาทุกโรคครั้งแรกทุกคนก็งงแล้วทุกคนก็ไม่ค่อยเชื่อ
ก็ถามไปถามมาจนเคลียร์
แต่จริงๆเมื่อนั่งสัมภาษณ์มันเคลียร์เพราะเขาคิดครบเขาตอบได้อย่างเป็นรูปธรรมคุณหมอสงวนนิตยาลำพงศ์ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณหมอสุรพงษ์สืบบุงลีบุคคลเหล่านี้
เขาตอบแล้วจบอ่ะ
เขาตอบแล้วมันจบ
อืม ตอบ
กองทุนหมู่บ้านตอบแล้วจบ
อืม
ตัดกลับมาภาพปัจจุบันนโยบายแจก หนึ่งหมื่น ความสับสนครั้งแรกเริ่มเลยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ห้าเมษายนถ้าดร.
ขึ้นเวทีอืม
อิมได้ฟังอยู่ด้วยไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรกับพรรคเพื่อไทยนะภาษาสื่อมองเข้าไปเห็นอะไรก็สะท้อนอย่างนั้นตัดกลับมาเรื่องแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น มันเกิดความโกลาหลตั้งแต่วันแรกที่ชูนโยบายนี้ออกมา
อืม
จำได้ไหมครับที่ธันเดอร์โดม
ค่ะเมืองทองธานี
เมืองทองธานี คุณเศรษฐาทวีสินประกาศบนเวทีผมขอพูดในฐานะผู้นำประเทศคนถัดไป
อืม ก็ว่าที่นายกคนต่อไปอ่ะ
วลีนี้โตมากนะ
อืม
คำนี้โตมากเลยนะผมจะแจกเงินดิจิตอลฟังให้ดีนะผมจะแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่นบาทอายุสิบหกได้ทั่วหน้า
อืม
ผมจะไม่ให้ยาพาราเซตามอล
อืม
ผมจะกระตุ้นที่หัวใจเลยกระตุ้นให้มันกลับมาสูบฉีดแรงๆเลย
อืม อัดฉีดแรงไง ให้ยาแรงเขาเรียกให้ยาแรงอืม
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นหลังจากนั้นก็เกิดความโกลาหลโกลาหลเพราะครั้งแรกคุณเศรษฐาพูดบนเวทีที่ธันเดอร์โดมแจกเงินดิจิทัล
อืม
ครั้งต่อมาผมได้คุยกับหมอมิ้ง
ค่ะ
คุณหมอพรหมินทร์ประธานคณะกรรมการผลิตนโยบายของของของพรรคเพื่อไทยนี่แหละคำแรกเลยคุณหมอพรหมินทร์พูดในรายการเจาะลึกนี่แหละประเด็นที่หนึ่งต้องเข้าใจนะมันไม่ใช่เงินดิจิทัลมันไม่ใช่โทเค็น
พรรคเพื่อไทย อืม
มันไม่ใช่เงินเสมือนจริงอย่างที่เข้าใจอ้าวแล้ววันนั้นประกาศจะแจกเงินดิจิทัลจะให้เข้าใจว่าอย่างไรความสับสนเริ่มเกิดแล้วนะ
อืม
เฮ้ยความสับสนเริ่มเกิดแล้วนะ ไม่ได้แจกเงินดิจิตอลสิ่งที่จะแจกแจกสิทธิ์ ในการที่จะใช้จ่าย ไอ้ที่จะแจกกันนั้นแจกสิทธิ์สิทธิ์อะไรสิทธิ์ ในการที่จะสามารถใช้จ่ายได้ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทใช้จ่ายอย่างไรใช้จ่ายตามเงื่อนไขที่กำหนด
อืม
ประมาณนั้น ผมผมเกาหัวแก่ๆซักไปในรายละเอียดผมก็นึกห่วงแทนพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ทำไมมันมันยากเหลือเกิน
อืม
ทำครั้งนี้ทำไมมันยากเหลือเกิน
ค่ะ
ยิ่งคุยกันไปยิ่งเห็นปัญหาในทางปฏิบัติยิ่งนึกไม่ออกว่าเขาจะ action อย่างไรอะไม่เป็นไร
อืมอืม
ต่อมาได้มีโอกาสสนทนากับดร.เผ่าภูมิ ดร.เผ่าภูมิ ดร.เผ่าภูมิรองเลขารองเลขาพรรค และเป็นเลขานุการคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของของ
พรรคเพื่อไทย
ของพรรคเพื่อไทยและยังเป็น หนึ่งในคณะกรรมการ กำหนดนโยบายของพรรคเพื่อไทยด้วย ซักไปซักมา ซักไปซักมาดร.เผ่าภูมิก็บอกว่า ใครอยากจะรับ หนึ่งพัน บาทต้องสละสิทธิ์บัตรคนจนที่ถืออยู่
รับหนึ่งหมื่นไม่ใช่หนึ่งพัน
เอาโทษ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 ถ้าจะรับ
หนึ่งพันของลุงตู่เขาอืม
ถ้าจะรับ หนึ่งหมื่น คุณต้องสละสิทธิ์บัตรคนจน
อืม อืม
จะรับสองเด้งสองต่อไม่ได้
อืม
อันหนึ่งแล้วนะ อันที่สอง อันที่สอง คุณไม่เรียกเงินดิจิทัลคุณเรียกสิทธิในการใช้เงิน
อืม
แต่แจกสิทธิ์ผ่านกระเป๋าดิจิทัล
อืม กระเป๋าเงินดิจิตอลอ่ะ wallet อ่ะ
เออ ยุ่งเป็นบ้าเลยเอาโอเคไม่เป็นไรโอเคผ่านกระเป๋าเงินก็ผ่านกระเป๋าเงินสิทธิ์ในการใช้เงินก็สิทธิ์ในการใช้เงินไม่ใช่เงินดิจิทัลก็ไม่ใช่เงินดิจิทัลผมก็ถามว่าแม่ค้าขายข้าวแกง
อืม
ก็มีลูกค้า เดินมา ใช้สิทธิ์ที่ได้รับแจกจากพรรคเพื่อไทยไปซื้อข้าวแกงโอเค โอเค แม่ค้าขายข้าวแกงเมื่อรับชำระ เป็นสิทธิ์ดิจิทัลผมเรียกมันคูปองก็แล้วกัน
อ่า เป็นคูปองก็ได้อ่าเป็นคูปองอ่ะ
อ่ะโอเค
ได้คูปองมาแล้ว คนมาซื้อลูกค้ามาซื้อ
ลูกค้าเอาคูปองดิจิทัล
มาซื้อของสแกนอืม
มาซื้อข้าวแกง แม่ค้าขายข้าวแกงก็ได้รับคูปองดิจิทัลทุกอย่างผ่านมือถือ
อ่า ใช่ เป็นมูลค่า
ผมก็ถามว่าแล้วแม่ค้าข้าวแกงนี่เขาเขาเขาก็ต้องหมุนเงินวันต่อวันเขาจะเอาไอ้คูปองดิจิทัลไปขึ้นเงินได้ที่ไหน
อืม
ขึ้นเงินอย่างไร คำตอบก็คือ ไม่ได้
อืม
แม่ค้าขายข้าวแกงต้องเข้าระบบแวต ถ้าไม่เข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเอาคูปองดิจิทัลไปขึ้นเงินไม่ได้
หมายถึงต้องเอาเงินนะ
แม่ค้าขายข้าวแกงจะต้องเอาคูปองดิจิทัลไปซื้อ
ไปซื้อของในระบบแวตอืม ไปซื้อของในระบบแวต
ไปซื้อเจ้าอื่นๆคนที่จะเอาคูปองดิจิทัลไปขึ้นเงินได้ต้องเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น
ที่มีระบบแวต ส่วนใหญ่ก็เจ้าใหญ่อะ ร้านค้าทั่วไปเขาจะมีไหมล่ะ
โอ้โห ประ
เขาจะไปจดไหมล่ะเขาก็ไม่จด
ประทานโทษผมว่า รถเข็นขายก๋วยเตี๋ยว หน้าตึกผมนะเดินหนีเลยมันยุ่งเหลือเกิน มันยุ่งเหลือเกินอ่ะไม่เป็นไร
อืม
คือคือคือมันไม่เหมือนสมัยไทยรักไทยสัมภาษณ์นโยบายที่คิดอะไรมาใหม่ๆมันเคลียร์คิดครบ
อืม
พอมาในชั้นของเพื่อไทยและนโยบาย หนึ่งหมื่น สับสนมากไปกว่านั้นอีก
ค่ะ
จบจากดรเผ่าภูมิผมมีโอกาสได้ สนทนา กับคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
ก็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 เอาข้อข้องใจ ซักถามคุณเศรษฐาซักไปซักมา ก่อนจะกลับยกมือไหว้คุณเศรษฐาหนึ่งทีส่วนตัวผม ผม ผมอยากได้คนใหม่ๆส่วนตัวผมอยากได้คนใหม่ๆขอเป็นกำลังใจ
อืม
สู้สู้ให้ข้ามผ่านให้ได้ก็แล้วกันแต่ประธานโทษพรรคเพื่อไทยไปคุยกันในพรรคให้จบนะ
อืม อ่ะ
พรรคเพื่อไทยต้องคุยกันให้จบนะ
อืม
นโยบาย แต่ละนโยบายที่เอาออกมาขายภายในพรรคต้องคุยกันให้จบนะต้องเข้าใจร่วมกันจริงๆนะแล้วก็ต้องคิดกันให้ครบนะ
อืม
ออกมาต้องพูดเหมือนกันหมดนะ นี่ผมพูดจากใจด้วยความ
อืม
เคารพและห่วงใยยิ่งจริงๆนะพรรคเพื่อไทย เอาเชียร์เชียร์เชียร์
อ่ะ
<laughs>